อธิกรณสมถะเจ็ด อธิกรณ์คือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจัดต้องทำ พระศาสดาทรงวางวิธีสำหรับระงับอธิกรณ์ไว้ เรียกว่าอธิกรณสมถะ มีเจ็ดวิธี ดังนี้ อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่หนึ่ง สัมมุขาวินัย สัมมุขาวินัย แปลว่าระเบียบอันพึงทำในที่พร้อมหน้ากัน สี่อย่างคือ พร้อมหน้าสงฆ์ คือการระงับอธิกรณ์โดยมีภิกษุเข้าประชุมครบเป็นสงฆ์ พร้อมหน้าบุคคล คือการระงับอธิกรณ์โดยมีบุคคลผู้เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นอยู่พร้อมกัน พร้อมหน้าวัตถุ คือการระงับอธิกรณ์โดยยกเรื่องที่เกิดนั้นขึ้นวินิจฉัย พร้อมหน้าธรรมวินัย คือการระงับอธิกรณ์โดยวินิจฉัยถูกธรรมถูกวินัย อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่สอง สติวินัย สติวินัย แปลว่าระเบียบอันยกเอาสติขึ้นเป็นหลัก ได้แก่ กิริยาที่สงฆ์สวดประกาศให้สมมุติแก่พระอรหันต์ว่าเป็นผู้มีสติเต็มที่ หากมีผู้โจทย์ท่านด้วยศีลวิบัติ อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่สาม อมูลหาวินัย อมูลหาวินัย แปลว่าระเบียบที่ให้แก่ภิกษุผู้หายเป็นบ้าแล้ว ได้แก่ กิริยาที่สงฆ์สวดประกาศให้สมมุติแก่ภิกษุผู้หายเป็นบ้าแล้ว หากมีผู้โจทย์เธอด้วยการละเมิดในครั้งที่เธอทำขณะเป็นบ้า อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่สี่ ปฏิญญาตกรณะ ปฏิญญาตกรณะ แปลว่าทำตามรับ ได้แก่การปรับอาบัติตามปฏิญญาของภิกษุ จำเลยผู้รับเป็นสัตย์ ซึ่งการแสดงอาบัติก็จัดว่าเป็นการทำปฏิญญาในข้อนี้ด้วย อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่ห้า เยภุยสิกา เยภุยสิกา แปลว่าตัดสินเอาตามคำของคนมากเป็นประมาณ โดยใช้วิธีนี้เมื่อความเห็นของคนทั้งหลายจำนวนมากแตกต่างกัน ให้ฟังเอาข้างมากของผู้กล่าวเป็นธรรม อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่หก ตัสสปาปิยสิกา ตัสสปาปิยสิกา แปลว่ากิริยาที่ลงโทษแก่ผู้ผิด โดยมีการเพิ่มโทษแก่ภิกษุผู้ประพฤติผิดอีกจากความผิดเดิม เช่น เพิ่มโทษแก่ภิกษุผู้ทำความผิดหลายครั้ง อธิกรณสมถะ สิกขาบทที่เจ็ด ติณวัตถารกะวินัย ติณวัตถารกะวินัย แปลว่าระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้า ได้แก่กิริยาที่ให้ประนีประนอมกันทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องชำระสะสางหาความเดิม สำหรับวิธีนี้ใช้ในเรื่องที่ยุ่งยาก และเป็นเรื่องสำคัญ อันจะเป็นเครื่องกระเทือนทั่วไป เช่น เรื่องภิกษุชาวเมืองโกสัมพีแตกกัน อธิกรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับภิกษุหรือสงฆ์แบ่งเป็นสี่ลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง วิวาทาธิกรณ์ การมีเรื่องวิวาทกัน เถียงกัน ปรารภพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยนั้น เดิมก็เป็นแต่จำทรงกันมา ทั้งยังต้องการคำอธิบาย จึงเป็นฐานะที่ภิกษุทั้งหลายจะปรารภพระธรรมวินัย แล้วเกิดมีความเห็นแผกแตกต่างกัน และเถียงกันขึ้นว่านี้ธรรม นี้ไม่ใช่ธรรม นี้วินัย นี้ไม่ใช่วินัย ความเห็นที่แตกต่างกันนั้น อาจเป็นทางทำให้เกิดวิวาทาธิกรณ์ได้ ซึ่งอย่าว่าแต่ในการไกลเลย ในบัดนี้เองก็ยังมีปัญหาปรารภกฎหมายบ้านเมือง อันนักกฎหมายเข้าใจต่างกันได้เหมือนกัน เมื่อวิวาทาธิกรณ์เกิดขึ้นแล้ว จึงควรได้รับการชี้ขาดจากท่านผู้รู้ว่าอย่างไรถูก อย่างไรผิด เพื่อวางไว้เป็นแบบแผน ไม่เช่นนั้น ความเข้าใจที่ต่างกัน และความขัดแย้งก็จะมีมากขึ้นทุกที จนไม่มีหลักว่าอย่างไรถูกต้องแน่ และพระธรรมวินัยจะรุ่งเรืองไปได้นานนั้น ก็เพราะมีระเบียบควบคุมไว้ เปรียบดังได้ ยึดดอกไม้ที่ร้อยไว้ ไม่ให้กระจัดกระจายฉะนั้น จึงจำเป็นต้องร่วมกันอยู่ในแบบแผนอันเดียวกัน วิวาทาธิกรณ์จะระงับลงได้จากอธิกรณสมถะสองวิธี คือสัมมุขาวินัย หรือเยภุยสิกา เมื่อจะระงับด้วยสัมมุขาวินัยอย่างเดียวนั้น วิวาทเกิดขึ้นในวิหารใด สงฆ์ตัดสินกันในวิหารนั้น หรือภิกษุทั้งหลายไปมอบให้แก่สงฆ์ในวิหารใด สงฆ์ในวิหารนั้นตัดสินระงับไปเสียก็ดี หรือสงฆ์ในวิหารนั้นไม่อาจระงับได้ จะเลือกภิกษุเพื่อให้เป็นบุคคลผู้ตัดสินก็ได้ วิธีนี้เรียกว่า อุปาหิกา วงเล็บ กิริยาที่ถอนนำไป โดยเลือกภิกษุผู้พร้อมด้วยองค์สิบ ดังนี้เป็นคณะ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สอง เป็นพหูสูตร สาม เป็นผู้ทรงพระปาฏิโมกข์ สี่ เป็นผู้มั่นในพระวินัย ไม่คลอนแคลน ห้า เป็นผู้อาจชี้แจงให้คู่วิวาทเข้าใจและให้เลื่อมใส หก เป็นผู้ฉลาดเพื่อยังอธิกรณ์อันเกิดขึ้นให้ระงับ เจ็ด รู้เรื่องอธิกรณ์ แปด รู้เหตุเกิดอธิกรณ์ เก้า รู้การตัดอธิกรณ์ สิบ รู้ทางตัดอธิกรณ์ ก็แลวิวาทนั้นเมื่อระงับไปดังนี้ ความพร้อมหน้าสงฆ์ พร้อมหน้าธรรม พร้อมหน้าวินัย พร้อมหน้าบุคคลอันใด นั่นแหละชื่อว่าสัมมุขาวินัย แต่ในวิวาทซึ่งระงับไปด้วยอุปาหิกานั้น ความพร้อมหน้าสงฆ์ย่อมเสื่อมลดไป ถ้าแม้วิวาทาธิกรณ์ไม่ระงับลง สงฆ์พึงสมมุติภิกษุ ผู้พร้อมด้วยองค์ประกอบทั้งห้า วงเล็บ ไม่มีอคติสี่ และรู้จักวิธีทำ ให้เป็นผู้แจกสลาก โดยอาการสามคือ ซ่อน เปิดเผย หรือกระซิบที่หู หากบริษัทที่ประชุมนั้น ส่วนมากของภิกษุผู้เป็นธรรมวาที กล่าวตัดสินอย่างไร อธิกรณ์ระงับไปตามนั้น ดังนี้ชื่อว่าระงับด้วยสัมมุขาวินัย และเยภุยสิกา สอง อนุวาทาธิกรณ์ การมีเรื่องโจทกันด้วยศีลวิบัติ อาจารวิบัติ ทิฏฐิวิบัติ หรืออาชีววิบัติ พระธรรมวินัยจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้นาน ก็เพราะหมู่ภิกษุสงฆ์ประพฤติตามโดยเอื้อเฟื้อ ถ้ามีอลัชชีที่ไม่มีความละอาย ใจบาปลามกเข้ามาปนอยู่ เป็นคนทุศีล วงเล็บ ศีลวิบัติ มีความประพฤติเสียหาย วงเล็บ อาจารวิบัติ มีความเห็นผิด วงเล็บ ทิฏฐิวิบัติ หรือมีการเลี้ยงชีพไม่ถูกต้อง วงเล็บ อาชีววิบัติ เหล่านี้ย่อมทำให้เกิดความเศร้าหมองแก่หมู่สงฆ์ได้ จึงเป็นหน้าที่ของภิกษุผู้ประพฤติดี เมื่อรู้เห็นแล้วจะพึงกล่าวตักเตือนเป็นการส่วนตัว หรือจดขึ้นในท่ามกลางสงฆ์เพื่อแก้ไขความประพฤตินั้น หรือกำจัดอลัชชีออกเสียจากสงฆ์ แต่ในทางกลับกันก็จะเป็นช่องให้ภิกษุผู้ลามกพยายามหาเรื่องหาความให้ภิกษุอื่นได้เหมือนกัน เช่น พระเมติยะและพระภูมิชกะสั่งบังคับให้นางเมติยาภิกษุณี หาเรื่องทูลฟ้องใส่ความท่านพระทัพพมลบุตร เป็นต้น นี้เป็นทางเกิดแห่งอนุวาทาธิกรณ์ เมื่ออนุวาทาธิกรณ์เกิดขึ้นแล้ว จึงควรได้รับการวินิจฉัยจากท่านผู้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง และต้องทำให้ถูกตามธรรม ไม่เช่นนั้น ความรังเกียจกันจะพึงเกิดมีขึ้นในหมู่สงฆ์ เป็นเหตุแตกร้าวไม่ปรองดองกัน เมื่อมีท่านผู้รู้วินิจฉัยเด็ดขาดตามธรรมแล้ว ภิกษุทั้งหลายควรฟังตาม จะเอาตามความเห็นของตนไม่ได้ ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีอำนาจอื่นจะวินิจฉัยได้ อนุวาทาธิกรณ์จะระงับลงได้จากอธิกรณสมถะสี่วิธี คือสมุขวินัย สติวินัย อมูลหวินัย หรือตัสสปาปิยสิกา เมื่อจะระงับด้วยสัมมุขาวินัยอย่างเดียว ผู้ใดโจทย์และผู้ใดถูกโจทย์ พระวินัยธรพึงฟังคำแห่งคนทั้งสอง ถ้าเห็นว่าไม่มีอาบัติใดๆ ให้ภิกษุทั้งสองงดโทษกันเสีย ถ้าเห็นว่ามีอาบัติก็พึงตัดสินว่าในข้อนั้นเป็นอาบัติชื่อนี้ อธิกรณ์นั้นชื่อว่าระงับไป ด้วยสัมมุขาวินัยอย่างเดียว ก็แลภิกษุผู้เป็นขีณาสพ วงเล็บพระอรหันต์ ผู้อื่นโจทย์ด้วยศีลวิบัติ ไม่มีมูล และขอสติวินัยจากสงฆ์ โดยส่งให้สติวินัยด้วยยติจตุตถกรรมในการใด ในการนั้นอนุวาทธิกรณ์เป็นอันระงับด้วยสัมมุขาวินัยและสติวินัย เมื่อส่งให้สติวินัยแล้ว ผู้ใดจะโจทย์ท่านนั้นอีกไม่ขึ้นเลย ก็แลภิกษุเป็นบ้าประพฤติอัชฌาจารด้วยความเป็นบ้าภิกษุอื่นโจทเธอและเธอมาขออมูลหวินัยเพื่อจะไม่ให้ผู้ใดโจทได้อีก พระสงฆ์ก็ให้อมูลหวินัยด้วยญัตติจตุตตกรรมแก่เธอนั้น อนุวาทธิกรเป็นอันระงับด้วยสัมมุขาวินัยและอมูลหวินัย ครั้นเมื่อสงฆ์ให้อมูลหวินัยแล้วผู้ใดจะโจทเธอเพราะเหตุนั้นอีกไม่ขึ้นเลยก็แลภิกษุประพฤติอัชฌาจารอยู่ภิกษุอื่นโจทด้วยปาราชิกก็ดีหรือด้วยข้อใกล้ต่อปาราชิกก็ดีเธอกล่าวคำอื่นมากลบเกลื่อนเสียด้วยเป็นคนลามกเพราะหนาด้วยบาปถ้าเธอมีศีลวิบัติแน่ชัดแล้วไซ อันนี้เองจักเป็นความฉิบหายแก่เธอพระสงฆ์สำคัญดังนี้แล้วกระทำตัสสะปาปิยสิกากรรมแก่เธอนั้นด้วยยติจตุตตกรรม อนุวาทธิกรเป็นอันระงับด้วยสัมมุขาวินัยและตัสสะปาปิยสิกา สาม อาปัตตาธิกรการมีภิกษุที่ต้องอาบัติหรือถูกปรับอาบัติ พระธรรมวินัยจะรุ่งเรืองอยู่ได้นานก็เพราะมีภิกษุปฏิบัติชอบตามธรรมวินัย ดังที่กล่าวมาแล้ว หากในภายหลังจะมีภิกษุบางรูปประพฤติละเมิดสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้ พระศาสดาก็ทรงวางกรอบเป็นเครื่องชี้นำ ต่อความประพฤติมีปรับอาบัติแก่ภิกษุผู้ละเมิดนี้เป็นทางเกิดแห่งอาปัตตาธิกร เมื่ออาปัตตาธิกรเกิดขึ้นแล้วภิกษุจะต้องทำคืนอาบัติตามวิธีอันสำเร็จลงด้วยสงฆ์หรือด้วยบุคคลไม่เช่นนั้นสิกขาบทก็ไม่สำเร็จประโยชน์มีไว้ก็เหมือนไม่มีทุกรูปจึงควรที่จะทำคืนอาบัติคือแสดงอาบัติเมื่อต้องอาบัติเข้าแล้ว อาปัตตาธิกรจะระงับลงได้จากอธิกรณสมถะสามวิธีคือสัมมุขาวินัยปฏิญญาตกรณะหรือติณวัตถารกะ ซึ่งอาปัตตาธิกรจะไม่ระงับด้วยสัมมุขาวินัยเพียงอย่างเดียว หากในการใดภิกษุแสดงละหุกาบัติต่อภิกษุรูปเดียวหรือในทับกลางสงฆ์ในการนั้นอาปัตตาธิกรย่อมระงับด้วยสัมมุขวินัยและปฏิญญาตกรณะ การแสดงอาบัติแก่บุคคลหรือคณะ ความพร้อมหน้าสงฆ์ย่อมเสื่อมลดไป ส่วนการขอปริวาสนั้น การให้ปริวาสตามปฏิญญาเป็นต้นได้ชื่อว่าปฏิญญาตกรณะในสังฆาทิเศษ ก็แลภิกษุสองพวกทำการทะเลาะกัน ได้ประพฤติอัชฌาจารไม่เหมาะแก่ความเป็นสมณะ ครั้นความละอายเกิดขึ้นแก่เธอ และเธอเหล่านั้นได้เห็นโทษของตนและยังกันให้เห็นอาบัติดังนี้ด้วยการพร้อมกันทำติณวัตถารกกรรม โดยทับโทษนั้นไว้ดังหญ้าปิดคูด อาปัตตธิกรชื่อว่าระงับด้วยสัมมุขวินัยและติณวัตถารกะภิกษุทั้งหลายนั้นที่เข้าอยู่ในหัตถบาททำติณวัตถารกกรรมแม้เธอหลับอยู่ก็ดี อาบัติทั้งปวงแห่งเธอนั้นได้ชื่อว่าตกไปสิ้น เว้นแต่อาบัติหนักที่เป็นโทษหยาบ คือสังฆาทิเศษและปาราชิก สี่ กิจจาธิกรณ์ การมีกิจของสงฆ์เกิดขึ้น เช่น อปโลกนกรรม ยติกรรม ยติทุติยกรรม หรือยติจตุตตกรรม เป็นต้น พระศาสดามีพระพุทธประสงค์ จะทรงมอบการปกครองคณะไว้แก่สงฆ์ ไม่ปล่อยให้บุคคลเป็นอิสระ จึงทรงอนุญาตให้สงฆ์เป็นผู้ทำกิจนั้นๆ อันเนื่องด้วยการปกครองคณะ เช่น การรับคนเข้าอุปสมบท เป็นต้น นี้เป็นทางเกิดแห่งกิจจาธิกรณ์ เมื่อกิจจาธิกรณ์เกิดขึ้นแล้ว จะต้องทำให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้น การงานก็ไม่เป็นไปโดยสะดวก จะอยู่เฉยไม่ได้ คณะจะเสื่อมทรามลงไป ภิกษุทั้งหลายควรรู้สึกใส่ใจต่อหน้าที่อันนี้ และร่วมใจกันทำกิจสงฆ์ให้สำเร็จ ซึ่งกิจจาธิกรณ์จะระงับได้ด้วยสัมมุขาวินัยเพียงอย่างเดียว กล่าวโดยสรุป อธิกรณสมถะแต่ละวิธีจะระงับอธิกรณ์ประเภทไหนได้บ้าง สัมมุขาวินัยเป็นเครื่องระงับอธิกรณ์ได้ทุกอย่าง สติวินัย อมูลหวินัย ตัสสะปาปิยสิกา เป็นเครื่องระงับเฉพาะอนุวาทาธิกรณ์ ปฏิญญาตกรณะ ติณวัตถารกวินัย เป็นเครื่องระงับอาปัตตาธิกรณ์และอนุวาทาธิกรณ์ เยภุยสิกา เป็นเครื่องระงับเฉพาะวิวาทาธิกรณ์